สวัสดีครับพี่น้องปองปาย สุผู้สุคนนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศ ก่อนเข้าแมวล่านะครับผม โอ้ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศสบายๆนะครับ พี่น้อง วันนี้มีแมวล่านะครับ ยอดสุดยอด โอ้ สนามฟุตบอลครับ นี่ แดนเซอร์กำลังเตรียมตัวซ้อมนะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับ โอ้หม้องนี้ก็มีจอดแต่ปันๆคือว่า ถ้าจอดนี่วะ อาพี่น้อง ออกกำลังกายครับ อือ เจ้าคือบ่เตะนำเขา
ครับ
เจ้าคือบ่เตะนำเขาน่ะเต็ม
ผม
โอ้แผนกแล่น
นั่งนี่ครับ
โอ้ ใช้จานบูดบ่น่ะ
ครับผม
อิ๊ง อ่า พี่มนต์ชัยเตะเป็นอยู่บ่นั่น อ่า ป่ะ โอ้ เฮ้ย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  โอ้
ได้ก็เตะสามสี่ห้ามือจนขาลุยเพิ่นหรอ
เป็นหยัง
แรงบ่ได้หรอ
<laughs> โอ้มาเลย โอ้ สุดยอด สุดยอดมากเลยนะครับ บรรยากาศช่วง ค่ำๆแรงๆนะครับปลาคอบ่เตะบ่เพื่อน บ่เตะนำเขาติ อ้าว โอ้โห โอ้แม่นแท้วะ ป๊าด สวยงามมากเลยครับเมื่อกี้ ป๊าด เท่าไรก็เท่าไรแล้ว ป๊าด อืม สุดยอดมากเลยนะครับ เจ้าคือบ่ลงเตะน่ะเต็ม เจ้า เจ้าแล่นบ่ทันเขาดอก โอ้ สุดยอดมากเลย โอ้โอ้ ม่วนหลาย ข้อยละแล่นนำเขาบ่ได้ดอกแนวนี้ โอ
เตะไป้เตะมาถึงหอยยายปอดนอกเอาสิ เอามันยังอีกล่ะวันนี้
ป๊าด สวยหลาย สวยหลาย
สวยบ่
คิ้วเป็นคิ้วเลยว่ะ
คิ้วเป็นคิ้วตาเป็นตา
ตาเป็นตาน่ะ
อืม ตากับบ่ตาธรรมดาบางเนี่ยใส่มีหอดหางแมงบ่งแปม
เอาเอาเดี๋ยวจักหน่อยไปนำก้น
เอา
แผนกอ่า
ผู้สาวผู้บ่าวยายปวงคือมานั่งอยู่นี่
แผนกแล่นเอาลูก
เพิ่นอยากเรียนเอาลูกโอ้ยมีหอดเรียนเอาลูก
อืม โอ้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 ยิงยิง ยิง โอ้ยเนาะ อะ ไปเบิ่งทางพู้นเราบัดนี้ เราแผนกเลาะ เลาะเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ คือบ่ลงเตะนำเขา
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเขา
โอ
สลับกัน้ ห้านาทีสิบนาที
<coughs> เออ บรรยากาศช่วงเย็น ๆ ครับ โอ้ เข้าอีกแล้วป๊าด สุดยอดแท้วะ เขาก็ม่วนเขาเนาะ สวัสดีอ้าย
สวัสดีค่ะ อิหยังเขาคือปิดนี่
เขาเตะบอล
เอาบ่มีหม้องเราจอดรถ
เออ เขาจอดพู้นอยู่หน้าศาลพู้น
เห็นอยู่
บ่มีหม้องจอด กินข้าวแล้วบ่
บ่ ข้อยฮอดแต่มาแต่นา
ข้อยกินแต่นี่แต่เช้าพู้น แต่บ่ายพู้นกับยายดู ไปเบิ่งอันบรรยากาศ จะไปแต่งตัวบ่เดี๋ยวนี้
ไปแต่งตัวนั่นแหล้ว
บ่ อยู่ไส
ห้องมันชื้น
อ๋อ ยังยัง
เด้
มาแล้ว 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 มาแล้วครับพี่น้อง โอ้
ข้าวดียังละสร้าง
มันส่อง ไฟมันส่อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เด้กี่ทางมันเด้
บรรยากาศสดๆเลยครับ บรรยากาศสดๆครับ โอ้ สวัสดีแม็กกี้ด้วยนะครับ โอ้เหลื่อมตาเธอ
เลิกตัด
กับบรรยากาศนะครับ
ผู้ใดครับ
โอ้ ครับทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังความสว่างสวยงามนะครับผม น้องโบ
นี่ยัง
ร้อนเลยพี่น้อง
ฉันเลียวเบื้องน้ำซื่อๆ
น้ำขึ้นเหลียวเบื้องหน้าเขาพุ่น
เอา
มีหลักฐานด้วยนี่
เลียวเบื้องขวดน้ำแม่
เดี๋ยว ไม่ได้
ฉันเลียวเบื้องขวดน้ำ
ประมาณแล้วก็กลายเป็นแบบว่า หนีก่อนหนีก่อนจะหาว่าแกงเขาบอกเรื่องอีหลีกับว่าแกง น้องไอ้สวัสดีครับผม โอ้ยมีแต่ง่วย บอกเขาดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอการใช้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมา
ปลอดภัยไร้มลพิษแล้ว
ปลอดภัยแล้ว
แม่นมีคนถามหาหลายๆ
บอก
ว่าเจ้าบ่ไลคือยังขาดหยังนี่ล่ะ
บอก ครับเบื้องหลังนะครับเบื้องหลัง
ที พี เอ โปรเอ
อย่าลืมครับซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยนะครับวันที่สามสิบนะครับเจอกันแน่นอนครับครับ กับช้างคนเลี้ยงช้างนะครับเจอกันแน่นอนนะครับ
พบกับโบ้แน่นอนครับผม โบ้ซอกเรา ได้ไหมได้ไหม
<laughs> ได้ได้ได้
พบกับโบ้ซอกเราเลยครับ
พบกับ บอลซอกกราวคนเลี้ยงช้างมาหมดเลยครับ
มาแล้วครับมาครบทีมครบแก๊งแล้วครับผมนะครับตอนนี้ก็
พรุ่งนี้พี่จะพาไปตัดผมไปไหม
อยากไปอยู่ด้วย
เอ้าพูดเล่นนะนี่
หาค่าตัดผม
พูดเล่นนะเนี่ย
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยขอสัมมนาสัมมนาสมทบทุนตัดผมเนี่ย
เดี๋ยว วัดไหนวัด
บ่ได้เลย
คือกัน <laughs>
โอ้มึงก็
เหมือนกัน
มึงก็นั่งแตกตึมตึมเลยตึมตึมตึมเนี่ยเอาไก่เฮ่น้ำเฮ่น้ำเนี่ย
เออ เออ โอ้เฮ้เฮ้น้ำเขาเลย
โอ้รอลุ่นมีซื้อเจ้าของมามิดสิเลย
บ่มีเลย หาแดกดากเอ้ยวะ เฮ้เฮ้เฮ้ มวนคือเก่าครับพี่น้อง
มวนครับพี่น้องมวนมวน
ได้บ่ได้ก็มวนคือเก่า
ครับ แม่นแม่นได้หรือบ่ได้ก็ได้ผู้ใดก็ดีใจนำครับผมนะครับผู้บ่ได้ก็
แน่น องค์กรเท่าใดเท่ากับดีใจนำเพราะว่าสร้างกับการใช้รวยแล้วนะครับผม
สู้ต่อไปนะครับผมนะครับ
<laughs>
เจ้าก็รวยหม่องไหนรวยเขือ รวยเขือ
เลือกขือเลือก เลื่อยขัวเอ้ยก่อน <laughs> เลือกขัวเนี้ยก่อน
เหลือแต่
โอ
เหลือเห้ลือแต่กล้วยนั่นแหละเออ
โอ้โอ้กลัวกลัว
แล้วก็
โอ้ใจสิขาด
รวยนี่ แม่เจ้าอย่าไปใส่อย่าไปใส่ปิดหลายมันบ่ดีเด้
นั่นเนาะ
บางเทื่ออากาศมันอัดอั้นล่ะคือแบบอากาศเก่ามันเข้าไหมอ้าย
อ๋อ ทำให้เราเป็นโควิด
<laughs> นะครับบ่ต้องย่านนะครับพี่น้องเฮาปลอดทุกคนนะครับอยู่นี่
เราเอาเป็นมานี่
เป็นอยู่
ครับ
เอ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นี่
โซสได้นะ
โซสไดครับโซสได
ไม่หวัดดีหวัดดีโอ้ดี
โซสได
คนติดตามเยอะมากเลยนี่
โอ้ครับ
เออ
เกือบแสนแล้ว
ครับครับ
ไม่ถึงยังไม่ถึงแสนใกล้แล้ว
ไปแสนละ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับผม
อ่ะฝากพี่น้องฝากกันแล้วกันวันที่สามสิบเนาะ
ครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมนะครับแล้วก็ในวันที่ห้าเปิดวงรอบสองใครที่อยากจะเหมาก็เหมาได้นะครับสองงานสองร้อยสี่สิบบาทนะครับผม
อีก ใช่ เพลงอะไร
อันนี้เป็นดนตรีเฉยๆ
อ๋อ
ไม่เป็นไรนะครับ
เหมาเลยครับพี่น้องสองร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นเองสองงานครับผมวันที่สามสิบวันที่ห้านะครับผมสองงานสองร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นเองเหมาได้เหมาซื้อได้ซื้อซื้อได้เหมาซื้อ
ครับผมสองงาน โอ้โห ว้าวขายไปใส่
<laughs> เหมาได้เหมาซื้อได้ซื้อนะครับผม อีกวันเดียวเท่านั้นเอง
ฮะ
สิลองฟังบ่นี่
โอ้
บ่บ่ให้ให้บ่
มันสิเก้า
บ่ให้บอแล้วเศร้าลองซะให้สั่งเอ้ยให้อันแม่กี้ลองซะ จบแบบ
จบแบบเท่ๆ
จบจบเจ้าของอันนั้น <laughs> อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องป๊าดมาเพิ่งท่าพี่
มีแต่เขาว่าท่านมีกับเขา
พี่ยังฮะ
ปูหนอมบ่
คอยเอ่อคอยได้สมผักกาดกินคอยกินมื้อถุงหนึ่งสมผักแซ่บแซ่บ พออาทิตย์เอามาให้
เมื่อแล้ว
กินก็อาจารย์หวังเสร็จเลย
พ่อเสียเขาบ่
อิหยังนี่พ่ออิหยังนี่
บ่ยังยังยัง อ้อนหนูไหม
โอ้ยบ่กินน้ำหมูจักเทื่อ ได้เฮ็ดหยังกินมานี่
อัน ผัดพริกหยวกใส่ตับข้างในแล้วก็แกงจืด
อ๋อ
แล้วก็
เขาสวยบ่
น้ำปลาจ้ะพริกน้ำปลาแซ่บๆ
อันนี้ก็
ใส่ใส่ใส่ นี่กินกับข้าวแซ่บได้นี่
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันบ่ทันได้ผัดบ่ทันมีคนมา
นี่นะไปตะกินใส่หมกพริกเผ็ดๆหน่อยหนึ่ง
ก้อนไหนเขียวจังหวะ
แม่น ได้ข้าวขาดอกแสนหา
บอกครับมันลืมเนื้อครับ เอื้อนหลายนี่
อย่าลองมวนอะไรเด้อบอลประกาศลองเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เบื้องหลังครับเบื้องหลัง อ้าว สวัสดีจ้า มาแล้วนางเอกนางเอกดาวรุ่งดวงใหม่ของเรา
เป็นวัดเลย
ป้าไปใส่
ปลาเพิ่นน่ะลงรถอยู่ตัดคลิปอยู่อารัวไปนั่งนะเด้อ
ให้หมองเก้าลูกนะหมองเก้าเลย
หลายเด้อ
<laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข่าวค่าดองกล่องสูงเสียงฟ้า
อ๋อก่อนแล้วครับพี่น้อง
คนที่ลากลายเป็นโต เฮา
ขอบคุณครับพี่น้อง
ไป
ป๊าด
สับใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆที่น้ำเขา หาที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆ จากจากนั้นเว ความหักสองเฮา ดีใจน้ำน้อง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลม
ขอบคุณทุกกำลังใจคร
ผูกัแขนส่งเธอ
บ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อ
ให้เย็นให้สุข
พอกันคลิปหน้าครับผม
จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
เมื่อเจ้าสิไป
กินไปเขา
ก็พอ
ยัง
เข้าใจเหตุผล
จะน้อยไปแล้ว
อยู่ลาได้ข่าวค่าดองกองสูงเสียฟ้า คนที่มาลากลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปดี ถึงเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆที่น้ำเขา ได้ที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักสอง
ให้พี่น้องฟังเพลงนะครับนี่ตา
ดีใจน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม
พี่น้อง
ดีใจน้ำ ให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจสำได้ ผูกแขนส่งหา
ปิยพรเด้มื้อนี้ ปิยพรเด้
ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข
ปิยพรไปใส่มื้อนี้
จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ
ปิยพรคือบ่ทันเห็น
สำได้
ถ่ายเลยซื่อๆนี่หาคลิปนี่ล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับผม บรรยากาศก่อนแมวล่านะครับ